พี่หน่องอยู่กับใครพี่หน่องอยู่กับพี่หน้าค่ะ
อยู่ด้วยกันแต่ อยู่ข้างกันเลยอ่ะ
นี่พี่ก็ทำท่าไลฟ์ด้วยกันแต่งั้นแหละจริง
พี่หน่องกินข้าวยังอะคะ
ๆพี่กินส้มตำไปแล้ว
แมว จริงเหรอคะ แต่ละคนข้างรักไม่ไหวว่าสันข้างรักพี่หน่องใช่ไหมคะ
เขยอีสานพูดเหรอ ข้างรักใคร
ข้างรักพี่หน่องค่ะมีแต่คนข้างรักพี่หน่อง
อ่ะแล้วหน้าล่ะ
ไม่มีค่ะ หรือพี่หน่องจะข้างรักหนู
อุ้ยพี่ข้างรักพี่ข้างเลยนะพี่ข้างรักเยอะเลยนะพี่จะบอก ใช่ไหมทุกคนทุกคนรู้
ทำไมหนูไม่เห็นรู้เลย
พูดพี่บอกแล้วหน้ามันไม่ใช่คนดีเท่าไหร่หรอกพี่จะบอกทุกคน
ไม่ค่ะหนูเป็นคนดี เป็นคนดีที่เสียแล้ว
14 วันกับห้องนี้นะคะ